สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวิตรีพารวยค่ะ คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทาง ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ กลับมาพบมาพอกันอีกคือเก่าเนาะที่ช่องสาวิตรีพารวยนะคะ เพื่อนๆ ก่อนอื่นแอดฝนก็ขอกราบขอโทษขออภัยนะคะ ในงวดที่แล้วที่หลุดไปเนาะพี่น้องเนาะ หลุดไป ฮะ แอดฝนให้ เด่น 9 เด่น 0 แล้วก็เด่น 1 นะคะ ฟันรูดที่ 9 นะคะ พี่น้องกะรูดไปก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆนะคะ เข้าเฉพาะนะคะ เข้าเฉพาะ เด่น 0 นะคะ พี่น้อง แต่ว่าตัวฟันของแอดกะหลุดไปนะคะกะว่าเข้าเลยนะคะ พี่น้องนะกะต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะ พี่น้องบ่ว่ากันเนาะเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องคะเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องบ่ว่ากันเนาะไปตามต่องวดต่อไปค่ะพี่น้องจ๋านะคะ มาลุ้นงวดต่อไปเนาะลาวพัฒนา งวดวันที่ 10 ลาวพัฒนา นะคะลาวพัฒนา งวดวันที่ 10 เดือน 6 ปี 65 นะคะ สูตรเม็ดเดียวจ้ะพี่น้องจ๋าแอดฝนได้ เด่น นะคะ 4 และ 0 นะคะแอดฝนได้เด่น 4 และเด่น 0 มานะคะ พี่น้องจ๋า เด่น 4 และเด่น 0 นะคะ ฟันรูดที่ 0 นะคะ เขียนตัวใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า ย่านมองบ่เห็นกันนะคะ เพราะว่ากล่องมันก็จะสั่นๆไล่ๆเนี่ยพี่น้อง ได้เด่น 4 และ 0 มาจ้ะพี่น้อง แอดได้เด่น 4 และเด่น 0 มานะคะ ฟันรูดที่ 0 นะคะ แต่ถ้าพี่น้องท่านใดนะคะ มัก 4 ก็เอา 4 ไปเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อเอา 4 ไปรูดนะจ๊ะ แอดรูดที่ 0 0 0 1 02 03 04 นะคะ 00 01 02 03 04 05 06 07 08 09 ประมาณนี้ค่ะพี่น้องจ๋า จะประมาณนี้นะคะ สายรูดเม็ดเดียวนะคะรูดเม็ดเดียวแอดรูดที่0นะคะเพื่อนๆ ส่วนตัวเน้นนะคะ ตัวเน้นเด้อแอดฝนก็จะเน้นให้ ค่ะเพื่อนๆแอดฝนจะเน้นให้ที่ 02 02 05 03 02 05 03 07 และ 09 ประมาณนี้เนาะพี่น้องจ้า นะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ย้ำนะคะ 9 เท่ากับ 6 นะคะ 6 กับ 9 ตัวเดียวกันนะคะเพื่อนๆ 6 กับ 9 ตัวเดียวกัน ประมาณนี้นะคะพี่น้อง นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะพี่น้องจ๋า อย่าลืมเด้อ พี่น้อง เลขทุกตัวเลขนะคะ มาจากการคำนวณเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ เพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สุดท้ายนี้แอดฝนก็ขอขอบคุณขอบอกขอบใจนะคะ FC ที่เข้ามาให้กำลังใจแอดฝนด้วยดีเสมอมานะคะ ต้องขอขอบคุณหลายๆเพราะว่าเลขสิเข้าและสิหลุดหรือสิหลุดนะคะ เพื่อนๆก็ยังเข้ามาให้กำลังใจแอดด้วยดีเสมอมาขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณในน้ำใจของ FC นะคะ สุดท้ายนี้แอดก็ขออวยพรให้ เพื่อนๆนะคะ FC ทุกท่านท่านใดก็ตามนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปของแอดฝนนะคะหยิบจับตัวใดก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองเด้อให้โชคดีมั่นๆกันทุกผู้ทุกคนนะคะ มีโชคมีลาภนะคะ ถูกหวยรวยเบอร์มีโชคมีลาภกันทุกๆท่านนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้ะเพื่อนๆจ๋าคลิปนี้แอดกศิลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า